เอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวบรรยากาศการสมัครงานปั่นจักรยานครั้งแรกนะครับเป็นงานพิชิตภูสิงห์จังหวัดอำนาจเจริญครับอันนี้ตั้งแต่ปั่นจักรยานมาก็หลายปีนะไม่เคยสมัครงานแข่งจักรยานสักทีครับงานนี้ก็ไม่ได้จริงจังอะไรเท่าไหร่ก็ก็เอาชิวๆครับลองเสพบรรยากาศเรื่อยเปื่อยว่ามัน feeling ประมาณไหนนะครับเป็นยังไงเราไปดูเลยครับ intro มา กิจกรรมงานแข่งจัดวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ว่าเราต้องไปล่วงหน้าวันหนึ่งครับเพื่อที่จะไปลงทะเบียนรับอุปกรณ์การแข่งครับแล้วก็มีเลข bib นะครับแล้วก็มีไอตัวป้ายป้าย tag chip ที่ติดไว้ใต้หลักอานรถนะครับใต้หลักอานจักรยานครับเพื่อเอาไว้ checkpoint อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะระบุเวลาตอนที่เราเข้าเส้นชัยนะครับว่าเราใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะตัวนี้ก็เป็นระบบชิปจับเวลาครับผม ก็จะมีการตรวจ เอ ที เค ครับก่อนเข้างานก็จะมีการตรวจว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วครบสองเข็มหรือยังอะไรประมาณนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดเบื้องต้นนะแล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไร test เอ ที เค นะ แหย่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปในโพรงจมูกก็เป็นครั้งแรกที่เคยแหย่นะแหย่ลึกมากเรียกได้ว่าแบบเปิดซิงโพรงไซนัสกันเลยทีเดียวครับ
มันเยี่ยมมาก
Two hours later.
ติดบิ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็จะเท่ๆหน่อย
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ท่านต่อมาครับท่าน รัก นิธรนะครับ ครับรักษาการโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าเกิดตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมในวันนี้ครับ
ค่ะและ
ครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ หก นาทีนะครับ ใกล้ที่จะถึง
ค่ะ นะคะ
ขั้นตอนในการปล่อยตัว
และท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะก็จะร่วมปล่อยขบวนแรกเลยนะคะสำหรับ
สามกิโลสุดท้ายก่อนจะถึงเส้นชัยครับ สามจุดห้า กิโล ตรงนี้จะเป็นเนินล้วนๆ ไม่มีวัวผสม อ่า โอ้พี่ล้อโตเลยครับ โคตรโหด เนิน เนินเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เผื่อหมดแล้วมึง เพิ่งได้ตีนภูอีกอ่ะ อ่า เฮ้ย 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 แม่งเนินสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อกี้นี้โคตรโหด อ่า อ่า โอ้โห หกเปอร์เซ็นต์ โอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แม่ง เออ เฮ้ยรอดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เฮ้ย ชันมากตรงนี้ เฮ้ย ถอดคีทแล้วครับข้างหนึ่งกลัว กลัว กลัวขาลงไม่ทันต้องถอดคีทรอไว้แล้วครับข้างซ้าย เฮ้ย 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 โอ้โห สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระยะทางตอนนี้ เจ็ดสิบสองจุดหกหนึ่ง กิโลเมตรครับ โอ้โค้งเลขสาม โค้งเลขสามครับคุณผู้ชม โอ้ย นึกว่าหมดแล้ว ต้องใส่จะต้องจอดเข็น โอ้ย What the fuck? ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดครับ เออ เออ โถ่เอ้ยนิดเดียว อ่า อ่า โอ้พลาดครับ วันนี้เฟลเลย ไม่พ้นเนินสุดท้าย หมดแรง จะเข้าเส้นชัยแล้วตอนนี้ เจ็ดสิบสามจุดห้าหนึ่ง กิโล เก้าโมงสี่สิบสองนาที ไกลแล้ว เอาละครับถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โคตรเหนื่อย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ถึงแล้วครับ โอ้ย สามสิบสี่ป่ะเนี่ยใช่ไหม
พี่ก๊อฟเท่าไหร่สามสี่นะสามสอง
สามสองแต่ได้ใช้ยี่สิบแปดแต่ยังว่ามันขึ้นไม่ได้
เอ้า ทำไม
เนี่ยขึ้นไม่ได้พี่ผมได้ใช้ยี่สิบแปดขึ้น
แล้วข้างหน้า
เออผมก็ลืมเหนื่อยผมก็ลองใส่เหมือนชานนท์ชานนท์เน็ตอยู่นั่น
ห้าสามสามเก้า ขึ้นไปสุดท้ายไม่ได้ต่อให้เขาอีก
สามเก้ายี่สิบแปดอ่ะ
ผมครับโอ้พีมได้ที่สิบเอ็ดเลยเหรอ ได้อะไรไหมที่สิบเอ็ด
ไม่ได้พี่
มันต้อง
ได้
ที่สิบ
มันต้องที่สิบ
ได้ต้องที่สิบพี่
เราไม่จอดจูงวิ่งใส่มาเลยวะ มาซุ่มดูดูเฟืองกันดีกว่า เขาใช้เฟืองอะไรกันขึ้นเขา น่าจะสามสิบสองนะดูคร่าวๆสามสอง อ่า ใบหน้า ห้าสามสามเก้าตาม step ครับสายทางลาบนะเขาก็จะใส่ห้าสามสามเก้ากันนะ เฮ้ยปั่นไปปั่นมาเจอโอเพ่นเสือภูเขาแซง โคตรสุด
วีไอ้บอกไอ้โบมไม่บอกว่ามึงวิ่งกูดีกว่า ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูแม่งวิ่งเพสสองไอ้เหี้ยพวกนี้
มาดู ข้างบนกันดีกว่าครับไฮไลท์ที่ขึ้นมาบนเส้นชัยก็เป็นประมาณนี้นะ บนยอดเขา ภูสิงห์เออเขาเรียกว่าภูสิงห์ครับนี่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  ลมแรงมากวันนี้ ก็ตรงนั้นก็จะลงไปเดินมันจะเป็นคล้ายๆระเบียงตรงหน้าผานะแต่ตอนนี้ขี้เกียจเดินไปครับเพราะว่า รองเท้าไม่สะดวก
หลัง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 
คือดีแท้มีเบียร์
เนี่ย
ถ้าไปเยือนได้เยือนทางผมเนี่ยผมจัดให้เต็มที่เลย
นะ
จัดให้เต็มที่นี่อะไร
เต็มที่เบียร์
เบียร์กินเบียร์ไปอ้วก
มาผมถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปรถมาดิรถมา
เดี๋ยวไปรับข้าวกล่องกันครับโคตรหิวเลย
ต้อนรับเข้าสู่
อันนี้เกลือแร่นะ
นะคะสามารถที่จะ รายงานตัวเสร็จนะท่านสามารถพักผ่อนได้นะคะในช่วงนี้ค่ะค่ะแล้วก็ถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศ
มีส้มด้วย
อันดับ
ผัดถั่วนะผัดถั่วพริกเผา เหมือนกันปะเนี่ย
ค่ะสุดยอดค่ะเยี่ยมยอดค่ะ มาพร้อมกับรอยยิ้ม
อันนี้ผัดกะเพรานะครับ ประมาณนี้
มาพร้อมกับรอยยิ้ม
ท่านต้องมีหลักฐานในการแสดงนะครับว่าท่านชื่อนั้นจริงๆผมอนุโลมให้ใช้รูปถ่ายได้นะครับที่ราชการออกให้ได้นะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่มี ผมก็ยึดตาม คำตัดสินของ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ ไม่มีสิทธิ์รับรางวัลเด็ดขาดนะครับ
ดีหนึ่งสามเก้านะคะจากชัยภูมิค่ะไปที่ลำดับที่หกนะคะที่ภูสิงห์
ได้หนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้านาทีสามสามวินาทีครับขอแสดงความ